สวัสดีครับ ผมนายซินจากช่อง 24 Auzinto นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีและก็เทคนิคการติดตั้ง เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยตัวเองนะครับ อย่างแรก เราก็จะมีแบบ ของการที่เป็น layout สำหรับการติดตั้งนะครับ เราก็เอาแบบนั้นนะมาทาบ กับผนังที่เราจะติดตั้ง แล้วก็ mark จุดมันด้วยปากกาก่อน นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการขั้นต้น เสร็จแล้วทำการเจาะ ผนังนะครับ แล้วก็ใส่พุกเข้าไป พอใส่พุกเสร็จแล้วก็ย้ำพุกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เอาตัวเครื่องทำน้ำอุ่นของเรามาวางทาบ แล้วก็ทำการติดตั้งขันสกรู อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานเลยนะครับ ถือว่าทำง่ายๆนะครับ ขั้นต้นเนี้ยใครๆก็ทำได้เนาะ ก็คือแค่การติดตั้งแค่นั้นเอง
กระบวนการเดินสายไฟนะครับ จะเดินจากเบรกเกอร์ที่แยกออกไปตรงหน้าจุดงานก็ได้ หรือจะเดินไปจากเบรกเกอร์กลางก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ เดินไปจากเบรกเกอร์กลางนะครับ เพราะว่าห้องเราเป็นแค่รีสอร์ทนะครับ อยู่รวมกันหมดนะครับ เราก็เลยไม่ได้ทำตัวของเบรกเกอร์ที่อยู่ในห้องน้ำนะครับ เราจะเดินแยกจากตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วสายขึ้นไปด้านนี้ นี่นะครับ สายไฟเราก็ลงมาตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสายไฟคู่นี้นะครับ มาต่อเข้ากับตัวของเครื่องทำน้ำอุ่น หลักการต่อของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สายไฟเนี้ยมีความสำคัญมากนะครับ ต้องต่อให้ถูกเลยนะครับ สาย L เราเห็นใช่ไหม L คือไฟนะครับ N คือนิวตันนะครับ คือสายดิน ต้องต่อให้ถูกนะครับ ก่อนที่จะมาทำการต่อตรงนี้ต้องเช็ค ว่าสายไหนไฟและสายไหนดินให้ชัดเจนครับ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ดูสัญลักษณ์ของตัว นี้นะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ของตัว กาวนะครับสัญลักษณ์ของกาวเนี้ยเครื่องทำน้ำอุ่นทุกตัวต้องต่อสายกาวลงดินนะครับ ทำการยืนยัน ให้แน่นอนนะครับว่า นี่นะครับคือสายไฟ สายไฟคือสาย L นี่นะครับสายไฟ 2 สาย N ครับสาย N คือสายดินนะครับ นิวตัน ต่อให้เรียบร้อยนะครับ ถูกต้อง แล้วก็อย่าลืมนี่นะครับ สัญลักษณ์นี้ คือสายกาวต่อสายกาวให้เรียบร้อยด้วยนะครับ หลังจากสับคันเอาท์เราต้องเช็คไฟอีกทีนะครับ สีน้ำตาลคือบวกนะครับ หรือสายไฟ นี่นะครับไฟมาถูกต้องนะครับ สายสีฟ้าคือนิวตันนะครับ ไม่มีไฟ น้ำตาลมีไฟอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาปิดฝาครอบกันครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการต่อสายน้ำดีกับทางเข้านะครับ ซึ่งมาจากก๊อกน้ำของเราปกติซึ่งเคยเป็นฝักบัวเก่านะครับ ก็จุดทางเข้านะครับ มันจะเขียนไว้เลยนะครับว่า สายน้ำดีขาเข้าก็เข้าตรงที่ inlet นะครับ แล้วก็ฝั่งขาออกก็จะเป็น outlet outlet ก็ต่อเข้ากับ ฝักบัวของเรานะครับ นี่นะครับ ต่อเข้ากับฝักบัว อย่างนี้นะครับ ฝั่ง outlet แค่นี้ก็เสร็จกระบวนการครับ เดี๋ยวเราลองมาทดลองกันโดยการ เปิด ระบบไฟแล้วก็ระบบน้ำดูนะครับ
มาทดลองกันนะครับ ก็ถ้าเปิด น้ำนะครับ ไฟต้องติดอย่างนี้นะครับ ก็แปลว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเราทำงานและน้ำก็ออกมาร้อน นะครับ แต่กรณีที่เราปิดอย่างนี้ นะครับ ก็เครื่องก็จะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดเปิดปิดเนี่ยลองดูนะครับ ว่า เอามือสัมผัสดูนะครับ น้ำก็มีอุณหภูมิที่อุ่นขึ้นนะครับ ถ้าเครื่องรุ่นนี้ก็อุณหภูมิแบ่งเป็นแค่ low medium high นะ ก็ง่ายๆนะครับกับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยตัวเอง ถึงจะอันตรายแต่เราสามารถจะติดตั้งได้นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง 24 Auzinto ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ